โอเคสวัสดีครับ วันนี้มา แนะนำบริษัทนะครับ นี่ครับอ่าครับ ต่อต่อ นี่ครับ ชื่อบริษัทนะครับ แนะนำบริษัทไหน เออเก็บเลยเก็บทิ้งเลย นี่บริษัทสยามนะครับ ครับ เปิดประตูให้ลูกค้าไหม ลูกค้ามาแล้ว
ตะปูรั่วสิ
เออ เอาเจไป
ใช้ไม้กวาดยักษ์ไปเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาไป คุย อันนี้เครื่องตัดนะครับ เครื่องตัด เครื่องตัดฟองอลูมิเนียม ทำจอโปรเจคเตอร์นะครับ อลูมิเนียมจอ fix จอพับจอน็อกดาวน์ ไม่มีหน้าเด้งเลยเนี่ย นี่งาน งานผลิตจอโปรเจคเตอร์ แม่อยู่ในออฟฟิศมีอยู่อันหนึ่งนี่จอ fix ลูกค้าสั่งไว้ มาดูพาไปดูจอเนื้อจอ อันนี้เนื้อจอนะครับโปรเจคเตอร์ นี่ยังฉายหน้าหลังหน้ากว้างสามเมตรยี่ สามเมตรยี่ ห้าเมตร ฉายหน้าฉายหลัง silver จออะคูสติก อันนี้เครื่องอันนี้โต๊ะสำหรับตัดจอ เครื่องตัดเห็นไหมครับ นี่ตัวอย่างงานจอ จอพับนะครับ พับลูกค้าจอพับ จอพับ นี่เครื่อง เครื่องทำจอโปรเจคเตอร์ครับ อันนี้เครื่องอาร์ค สนใจสั่งได้นะครับ ซื้อได้เชิญออฟฟิศเลยครับ เชิญเลยครับ โอเคเดี๋ยวจบนี่ก่อน ไม่ไม่จบแล้วไม่เป็น